สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 สิงหาคม 2568 ครับผม นานๆจะได้มาทำคลิป ก็ทางร้านนุ๊กนิกซาวด์ครับ ตั้งอยู่อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษครับ เบอร์โทร 0841926971 ครับผม หน้าร้าน สินค้าครับตัวแรก ก็อันดับแรกเดี๋ยวบอกตำแหน่งร้านก่อน ผมจะอยู่ซอยตรงข้ามกับธกสนะครับ ธกสปรางค์กู่ครับแล้วมีซอยเข้ามา ก็ชิ้นแรกเป็นรถแห่ครับ ตัวนี้รถพร้อมโครง เป็น Isuzu รถ Isuzu Dragon ครับผม ตอนเดียวพร้อมโครง 195,000 บาท มีเล่มให้ครับผม ก็ภาษีขาดเดือนนี้แหละ นี่รถภายในรถด้านในครับ ติดเกียร์โซโลมาให้แล้ว ด้านในสวยๆ แล้วก็เครื่องปั่นไฟก็มีครับตัวนี้ 125,000 บาท เป็นเดนโย 13K ครับ ตู้เงียบสวยๆ แล้วก็เครื่องปั่นไฟให้เช่าครับผม ตอนนี้น่าจะมี 4 เครื่อง ตอนนี้ติดเช่าอยู่ 2 เครื่อง มี 45K 100K 25K ตัวนี้ก็มีรถแห่ไปบริการ มาสินค้าครับผม ตัวนี้เป็นตู้แขวน 12 นิ้ว1x 1ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ ตัวนี้ตู้เปล่านะครับ ใบละ 1,650 บาท มี 4 ใบครับผม มีบาร์แขวนไฟบาร์ให้ด้วย แล้วก็ตัวไหน ตู้เบาไก่ TD1 จะมี 8 ใบนะครับนะมี 8 ใบด้วยนี่ 4 ใบ แล้วก็อยู่นู่น 4 ใบ ใบละ 1,800 บาท ตู้เปล่า แล้วตัวนี้จะมีดอกนะครับ ตัวนี้ดอกจำไม่ได้ว่าเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นไออะไรนะ650 ประมาณนี้ครับ Challenger 650 ตัวนี้ใบละ 7,500 บาท ครับนี่ ใบละ 7,500 บาท เป็นตู้ Big Audio โคราชครับ ตู้ Martin Fed พร้อมดอกนะครับ ใบละ 7,000 มี 2 ใบ แล้วก็ตัวนี้ก็ใบละ 7,500 บาทเหมือนกัน มองชัดไหม เป็นตู้ Martin Fed เหมือนกัน ตะแกรงปั๊ม แล้วก็ตู้ตัวนี้เป็น 12 นิ้วปากโหลด เป็นโหลดเรซินนะครับ เอาไปเช็ดอะไรก็สวยแล้วพ่นสีใหม่สวย ไม้แน่น ขอบเหล็ก ตัวนี้ 4 ใบ ใบละ 1,500 บาทครับ แล้วก็ rack compact ตัวนี้ 3U ลึกน่าจะ 21 มั้ง ตัวนี้ใส่วาเทคมาวาเทค 3,600 ใส่ได้ ตัวนี้ตัวละ 2,500 บาท แล้วก็ rack ไม้ เอาไป 350 บาท จัดไป ตัวนี้ rack ตัวนี้น่าจะ อยู่ประมาณ 10U มั้ง 10U ลึกประมาณ 16 นิ้วมั้ง ไม่แน่ใจครับตัวละ 2,000 ของฝา แล้วก็ rack ตัวนี้ 4U ลึกประมาณ 12 นิ้ว 1,600 บาทครับเป็น rack ของโปรโยเทคสวยๆแล้วก็ ตัวนี้เป็น ขายเรื่อยๆครับ ตัวนี้ขายไม่ได้ผมก็ไม่ซีเรียสเอาไว้ใช้งานด้วยเสียงดีชอบ ตัวนี้เป็น Audio Jockey ตู้ 2x2 นะครับ กลาง 12 นิ้ว 2 ดอกแล้วก็แหลม 2 ได ใบละ 9,500 บาทครับ แล้วก็ตัวนี้เพิ่งมายังไม่ทำความสะอาด mix เป็น Alto Light 16004 Alto ครับตัวนี้ตัวตลาดต้องการ ขายอยู่ 6,900 บาทครับผม ยังไม่ได้ทำความสะอาด 6,900 บาท แล้วก็ตู้ ตัวนี้ขนาด 52 70 80 เป็นตู้ช่างตั้มบุรีรัมย์ครับใบละ 1,550 บาทมี 4 ใบครับผม 18 นิ้วนะครับ แล้วก็ rack ด้านบน 2,300 ครับตัวนี้น่าจะ 10U ลึก 19 หรือลึก 20 ประมาณนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็ ตู้นี้ ใบอันนี้คู่ละ 5,500 ครับผม ตู้ AJ น่าจะดอกเดิมแหละประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตัวนั้นผมเอาไว้ใช้ ตัวนี้เจบินพร้อมดอก พร้อมดอกตัวนี้เป็นโครงหล่อครับ เป็นโครงหล่อใบละ 2,300 ครับมี 2 ใบพร้อมใช้ ตัวนี้ โรงเรียนจองละ2ใบ แล้วก็ ตัว ตู้พลาสติก PR 15 นิ้วคู่นี้คู่ละ 3,000 ครับ อีกดอกเนี่ยเอาไปซ่อมเปลี่ยนไว้ ขายเป็นคู่เลยคู่ละ 3,000 แล้วก็ตู้ของช่างหนิง ตู้ช่างหนิงใบละ 2,500 ครับ ตัวนี้ขนาด100 คูณ 90 คูณ 55แล้วก็ตู้ เจวินพร้อมดอก ขนาด59 คูณ 60 คูณ 80 ครับใบละ 3,300 พร้อมดอก ตัวนี้ตู้ 12 นิ้วนะครับแต่ใหญ่ๆหน่อย ดอกเป็น Audio Device 12 นิ้วแม่เหล็กใหญ่ๆเลยตัวนี้ใบละ 2,000 พร้อมดัง แล้วก็ ตู้เทอร์โบหน้าโค้ง18 นิ้วเหลือ 10 ใบ ใบละ 1,650 บาท ขนาด57 80 77 ครับ แล้วก็เสียงกลางใบละ 650 บาท ตัวนี้เป็นเทอร์โบช่างน็อต เทอร์โบช่างน็อต ขนาด60 80 80ครับใบละ 2,200 บาท นี่ครับช่างน็อต Sound System แล้วก็มอนิเตอร์ดิใบละ 800 อันนี้ใบละ800มอนิเตอร์15นิ้ว ตัวนี้ขายเรียบร้อย <coughs> เอาตู้ก่อน แล้วก็เทอร์โบ ตัวนี้ตะแกรงเหล็กใบละ 1,550 บาท นี้ใบละ 2,500 คู่ละ 5,000 ครับ <coughs> power ตัวนี้น่าจะเป็นไส้ของ ตัวนี้ BN Sound โอ้ของ NPE ครับไส้ในของ NPE นี่หน้าตาประมาณนี้เอาไส้ในมาใส่กล่องใหม่ 3,700 บาทครับ15ข้างละ2ได้12นิ้วข้างละ2ได้ครับ ตัวนี้แรงครับ เขาเรียกอะไรเขาเรียกปลาวานมาเลยไม่แน่ใจ แล้วก็ BV 57 75 80ครับตู้18นิ้วใบละ 1,200 บาทมี4ใบเป็นหน้าผ้า เป็นหน้าผ้ามี4ใบ แล้วก็ตู้คาราบาว ตู้แฝดใบละ 1,250 บาท57คูณ105คูณ92เซนครับ มี3ใบ ใครจะเหมาก็ลด แล้วก็ตู้12นิ้วเป็นทรง PS แหละขายถูกๆใบละ400นี่ ไม้ยังแน่นนะครับไม้ยังแน่น ใบละ400ตู้เปล่าเด้อ ประมาณนี้แล้วก็ตู้นี้เป็น ตู้ B พันตะแกรงปั๊ม เป็นตู้ของ PMS ครับ4ใบ นี่ ตะแกรงปั๊มด้านบนใบละ 1,700 บาทด้านล่างใบละ 1,500 บาท หรือใครจะเอาทั้งสองขนาดเท่ากันแหละครับต่างกันที่ตะแกรงแค่นั้นแหละ ก็ถ้าใครเอาทั้งสีก็ลดลงได้อีกประมาณนี้ จะชัดไหม แล้วก็สายสัญญาณระวินระเวียงหมดเลยครับ <laughs> ตู้เหลือ2ใบนี้ ใบละ1,000ครับตู้กระแทกข้าง แล้วก็ตู้21นิ้ว เอาไปเลยใบละ1,000ครับนี่มี12ใบมาเลือกเอา ดอกนี้ก็ขายแล้ว พวก มิก ตัวนี้ เอาไป 2,200 บาทครับ Channel 2 Channel 2มีปัญหา นี่ครับสวยๆ 2,200 บาทมีเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์แท้ แล้วก็ ตัวนี้ ยามาฮ่าแท้ 5,500 บาทครับผม แล้วก็ข้างล่างอีกพอมีแล้วก็ไมค์ลอยราคา1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทอยู่นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ดอกลำโพง21นิ้วตัวนั้นน่าจะเป็นระห่ำดอกละ 3,900 21 นิ้ววอย5แล้วก็ตัวนี้ Monster วอย5นิ้ว 1,800 บาทดอกละ 3,900 บาท ตัวนี้เป็น GM ดอกซ่อมแล้วครับ 1,500 มี4ดอก แล้วก็ Challenger นี่ คู่ละ 4,000 ตัวนี้ก็ดอกละ 1,600 ตัวนี้ดอกละ 1,800 บาท PR แล้วก็ PR ตัวนี้ 2,300 18 นิ้ว ตัวนี้ 1,600 บาท นาโนวา แล้วก็ NPE ดอกละ 1,500 โครงแดงทรัมป์นั้น ดอกละ 2,300 แล้วก็ไอ้ดีไวท์ดอกละ 2,300 2242 ดอกละ 2,800 ถึงดอกละ 3,000 ครับ ขายเรื่อยๆ ตัวนี้ 15 นิ้ว 22 KA 22 ดอกละ 1,000 แล้วก็ 300S 15 นิ้ว ดอกเริ่มต้นตั้งแต่ดอกละ 1,000 จนถึง 1,300 ครับ ตัวนั้นดอกละ 1,700 ยูโรเทคดอกละ 1,800 BM มี 1,300 กับ 1,750 1,300 ก็จะเป็นตัวหมวกหลุดแต่ว่าไว้เดิม นอกนั้นก็เดิม แล้วก็ดอก 15 นิ้ว ตัวนี้ดอกสวยๆครับ สวยๆ ดอกละ 1,200 บาทเด้อ 15 นิ้วครับโครงหล่อตัวนี้เสียงดี แล้วก็ตัวนี้ดอกละ 2,200 น่าจะเหลือ 2 ดอกอีกตัวหนึ่งมันเสีย สถานฟ้าดอกละ 1,000 คาเนชนะเลิศ 1,500 กับ 1,600 300S น่าจะเหลือ 2 ดอกมั้ง เหลือ 2 ดอก ดอกละ 1,300 แล้วก็แหลม ตัวนู้นตูดละ 1,100 แล้วก็มาดู power โอ้ย เดี๋ยวมาดูตัวนี้ดีกว่า <coughs> นี่ตัวนี้ ID 1,000 วัตต์ มือหนึ่งเลยครับ ของมือหนึ่ง แต่เอามาขายราคามือสอง ดอกละ 1,650 บาทครับ ID แม่เหล็ก 2 ก้อน ของใหม่ แล้วก็ตัวนี้ครับ เอามาโปรโมทขาย ตอนนี้ก็เอามาได้มาเมื่อวานก่อน ตอนนี้ขายไปแล้วแท่นหนึ่ง นี่ครับ TDK D11000 ครับผม สเปค 3,000 วัตต์ 3,000 วัตต์ที่ 8 โอห์มต่อ channel แล้วก็ 5,500 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ ประมาณนี้ ของใหม่มือหนึ่ง นี่กล่องครับผม แล้วก็ power Cloud แท่นละ 7,900 บาท โบท 6,000 อันนี้ NPE ครับ สภาพก็ประมาณตามนี้แหละ ขายตามสภาพราคาแท่นละ 5,500 ใช้งานได้ 18 นิ้วพันละ 2 เคยซ่อมมาครับ ราคานี้ ตัวนี้สัก 3,500 แล้วก็ตัวนี้เอาสักจาก 4,900 เหลือ 4,500 แล้วกัน 18 นิ้วได้ครับ เป็นประกอบ switching ข้างใน แล้วก็ตัวนี้เป็น4 Channel ของเอกซาวสวยๆครับ แรงๆ 20,500 บาท 20,500 บาทครับ 20,500 บาท สวยๆ แล้วก็ NTS MA ตัวนี้ 4,000 บาท VOK ตัวนี้ VOK V10 9,500 บาท แล้วก็คราวแท้ตัวนี้ 23,000 แล้วก็พัด บูสเตอร์ตัวนี้ 5,500 บาท ของชัวร์ นี่ครับ เป็นวิทยา PA 400 วิทยา PA 800 ราคาเดี๋ยวยังไม่เช็คตัวนี้ผ่านก่อน แล้วก็ตัวนี้ นี่ อันนี้ S 1,200 เอาไปเท่าไหร่ดี เอาไป 5,500 ครับ 5,500 บาท 18 นิ้วข้างละ2ซินกิว่า 5,000 ตัวนี้ 4,500 บาทครับ รุ่น S 5,000 ขาย 4,500 บาท ตัวนี้ก็ 4,500 บาท ทาดา NTS ตัวนี้ 5,000 X-Tech แท่นละ 7,500 บาทครับ ตัวนี้เป็น X-Tech Audio ตัวนี้เป็นรุ่น 2,000 แล้วก็ตัวนี้ 5,000 โอ้ยฝุ่นเกาะ ในเช็ด แล้วก็ Sound Standard MA 4,800 ตัวนี้ 10,000 บาท PA 1,300 ตัวนี้ของ A Technic 4,500 ตัวนี้ 3,500 แล้วก็ TDK TD 13 สติกเกอร์ครบ ถ้าเช็ดก็จะใหม่อยู่ หลายวัน <laughs> ไม่ได้เช็ด 21,500 บาท แล้วก็ซินกิว่าตัวนี้ S 7000 XL ขายละแท่นละ 7,000 ครับผม เช็ดฝุ่นก็ออกแล้วเนี่ย ฝุ่นมันเยอะ ตัวนี้ Lexicon 2,300 แล้วก็คอร์สโอ้หลายราคาไม่ได้ตั้งเลย ลืมหมดแล้ว ต้องดูในสมุด ตัวนี้มาลานี่ครับ เป็นรุ่น DPA 260 FIR 16,000 บาท แล้วก็ DBX ก๊อป 3,900 แล้วก็ DB Mark ตัวนี้เครื่องละ 6,000 ตัวนี้ก็ 3,900 ตัวนี้เป็นโบ๊ท 5,500 บาท โบ๊ทปลั๊กไฟก็ เอาเท่าไหร่ดีเอาไป 700 แล้วกันตัวนี้ 700 ตัวนี้ 900เนาะประมาณนี้ แล้วก็4 Channel ตัวนี้ JBL 4,900 บาท DBX แท้ มหาจักร ตัวนี้เอาไป 3,500 บาท ประมาณนี้ เครื่องเล่น 2 ตัวนี้ เครื่องเล่นเพลง 5,500 ครับได้ 2 ตัวนี้ 5,500 แล้วก็ตู้คมสันคู่นี้ 3,000 บาท พร้อมดัง ดอกเดิมเด้อหม้อดึงไฟ 60 แอมป์ตัวนี้มีทำเหล็กให้แล้วก็เป็นปลั๊กด้านหลัง ปลั๊ก power ด้านหลังมีปลั๊กให้ ตัวนี้เอาไป 6,000 ครับผม ประมาณนี้ เหลืออะไรอีก ก็ฝากร้านด้วยครับนุ๊กนิกซาวด์ศรีสะเกษครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทรติดต่อ 0841926971 ครับผม นี่พามาดูตัวนี้ใหม่ สวยๆครับผมจะเอาขึ้นรถแห่แล้วนี่ แต่ว่าก็ขายด้วย ตัวแทนขายเยอะ ท่านใดสนใจครับสอบถามได้เด้อ ของมีประมาณนี้ครับผมฝากไปด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณครับ